สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันกับเอ้ยก็มีแต่พามาคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำกันเด้อจ้ะเด้อม่วนๆมา กาแฟค่ะกาแฟ มื้อนี้มันเป็นฝนตกรินค่ะทางเฮือนเอ้ย อะ อันดับแรกก็เอ้ยได้พามาหูบกาแฟก่อนนะจ๊ะเนาะ โอ้ย มีแฮงมีแฮงจ้ะ มีแฮงมีแฮงเนาะค่ะเนาะอะ กาแฟอุ่นๆหอมๆซะค่ะชื่นใจบรรยากาศข้างนอกก็ฝนตกรินค่ะ ฝนตกรินหมดมื้อซื่อๆมื้อนี้หั่น ก็บ่เป็นเตือเนาะค่ะเนาะเราก็อยู่ข้างเหนือเฮือน มื้อนี้เอ้ยอยู่ทางอัน ทางเทิงเฮือนค่ะ เอ้ยน่ะมาเฮ็ดงาน พับผ้าเอ้ย กองผ้าก็เต็มแล้วค่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ ทั้งกองผ้ารีดนำเนาะค่ะเนาะผ้าพับนำ ก็เลยหิ้วหม้อกาแฟขึ้นมาก็เลยอัน พากินกาแฟก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อันได้ผ่อนคลายม่วนๆแล้วก็น่าทำงานค่ะ ทำงานพับผ้ารีดผ้าตามสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ งานบ้านเนาะจ้ะเนาะทำบ่แล้วจักเทื่อเลยค่ะงานบ้านนี่ ทำก็ แล้วมื้อสองมื้อพันเป็นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะคือเก่าว่างั้นเถอะไปมันเป็นงาน งานประจำวันงานกิจวัตรเนาะค่ะเนาะอันทุกวันว่างั้นเถอะ ถ้ามื้อใดเราบ่ทำเราก็สะสมไว้เนาะค่ะเป็นมื้ออื่น ก็ถ้างานรีดผ้าเอ้ยนี่ก็บ่แม่นซักแล้วรีดเลยเอ้ยก็บ่ได้อันนั้นเด้ค่ะ เอ้ยก็ถิ้มไว้สักสองสามมื้อ ผ้าที่มันน่ะรีดเอ้ยก็มารีดมื้อนี้ค่ะ ผ้าพับเอ้ยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มันก็หลายอย่าง มันเป็นงานบ้านว่างั้นเถอะไปทำงานบ้าน ก็พอดีอากาศข้างนอกมันนั่นฝนตกเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาเป็นสะลึมสะลืออยู่เด้อค่ะข้างนอกนี่ ก็บ่ได้ออกไปก็เหลือว่างั้นเถอะปะ เบิ่งนะเอ้ยน่ะคุยเถอะฟังเอ้ยกัน มันบ่มีมันบ่ได้มีเรื่องเยอะเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้อัน อันนั้นว่าหั่นดอกปะเอ้ยก็มีแต่งานงานนภาทำงานว่าซินี่ปะ งานทำงานบ้านค่ะงานรีดผ้าพับผ้า <laughs> เก็บเข้าตู้เนาะค่ะเนาะ จัดให้มันเป็นระเบียบว่างั้นเถอะปะแล้วก็แล้วค่ะ อันนี้มันก็ มันเป็นสีบ่ายๆแล้วนะคะทางเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นบ่ายๆแล้ว แบบก็เงียบๆค่ะก็เงียบๆมื้อนี้บ่ค่อยมีเห็นอันเห็นคนอัน ย่างไปย่างมามันเพราะว่ามันเป็นฝนลงเนาะค่ะเนาะ คนมันก็ขี้คร้านออกเฮือนเอ้ยว่าหั่น ปกติเห็นเพิ่นเอาอันพวก สัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะไปปล่อยทุกข์ไปพากันย่างซี้นะอัน มื้อนี้เพิ่นเงียบเด้อค่ะเงียบๆ เงียบๆก็บ่เป็นเตือนเนาะค่ะเนาะมันก็มีมื้อเงียบแด่มื้ออัน โวกเวกโวยวายแต่ถ้ามื้อเหลือโวยวายแล้วเพิ่นหุนหวยเนาะค่ะเนาะ อันไก่ก็บ่ขันเด้อค่ะมื้อนี้ ขันหรือว่าเอ้ยบ่ได้ยินก็บ่รู้เด้อไก่ข้างอันเพื่อนบ้านปกติสิเสียงดังเจี๊ยวจ๊าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นเงียบๆไก่ก็ขี้คร้านซะบ่เนาะค่ะเนาะเอ้ยว่า <laughs> ฝนมันตกก็ไก่ก็ขี้คร้านขันก็มีเด้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้แฮ่งใส่ให้ฟังค่ะปกตินี่เสียงดังโวกเวกโวยวายเด้อค่ะไก่อยู่นำอัน ก็ไก่ออกไปจากเฮือนเอ้ยอยู่ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นเสียงส่งเสียงมื้อนี้เงียบเงียบค่ะไก่ขันก็นิดๆหน่อยๆก็บ่อันนั้นปกตินี่จักไก่ขันจักตะเลยเนาะค่ะเนาะอันนกกาบินฮ้องเพลงให้ฟังก็มีมื้อนี้ก็ เงียบค่ะเงียบฝนก็พันหลง <laughs> อะก็บ่ว่ากันทั้งไก่ทั้งคนเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็ขี้คร้านก็มีแม่นบ่คะ หมดแล้วเด้อจ้ะเด้ออันนี้แฮ่งพามากินกาแฟอันก่อนมาทำงานบ้านค่ะ ได้คุยกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะทักทายกันบัดนี้ก็น่ะอันกาแฟหมดถ้วยแล้วเอ้ยก็น่ะทำของเอ้ยแล้วบัดนี้ค่ะ รีดผ้านี่ก็เหลืออยู่อันน่ะเป็นชั่วโมงพุ่นเอ้ยว่ารีด ค่อยๆรีดไปเอาเนาะค่ะเนาะเพราะเฮาอันงานแม่บ้าน งานพับผ้าเอ้ยค่ะงานจัดผ้า ทั้งผ้า ผ้าใช้ในห้องน้ำเนาะค่ะเนาะผ้าอันเสื้อผ้าที่เรานุ่งหลากสีบ่หั้นดอกปะก็จัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ก็มีแต่เลยทำก็ดีคือกันค่ะ ถ้าว่ามันเป็นมื้อแบบนี้แล้วบ่มีแต่ทำก็ มันก็มีแหล้วค่ะบ่ว่าว่าบ่มีแต่ทำนี่มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเอ้ยเป็นคนกระจุกกระจิกอยู่แล้วเอ้ยเอ้ยชอบทำอันกระจุกกระจิกตามประสาเอ้ย ถ้าบ่ทำงานบ้านก็นั่งเฝ้าหน้าจอเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่นบ่ นั่งเฝ้าหน้าจอนี่ก็คือดูไปดูคลิปของเพื่อนค่ะ <laughs> ไปเบิ่งคลิปหมู่นะคะไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งแต่ก่อนขึ้นมาอันพับพานี่ เข้าไปอัน ทักทายเพิ่นเพิ่น สะอันอธิบายอันแตงโมสีดำเพิ่นบอกค่ะ แตงโมสีดำเอ้ยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะ <laughs> อันนี้ก็เว้ากันตรงๆเอ้ยก็เลยเข้าไปทักเพิ่นเบิ่ง แตงโมสีดำลูกมันสิเป็นสีดำคล้ำๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นถ่ายลงนำคลิปเอ้ยก็เบิ่งแต่ว่าข้างในอัน ข้างในเป็นสีแดงมันบอก ข้างในเป็นสีแดงออกรสหวาน ก็ แปลกดีค่ะเพราะว่าเอ้ยบ่เคยเห็นเอ้ยยังบ่เคยกินซ้ำเด้อค่ะแตงโมสีดำนี่ มันเขียนว่าแตงโมสีดำลูกก็งามงามค่ะลูกขนาดพอกลาง พอปานกลางนี่ค่ะลูกงามๆสีคล้ำๆซะค่ะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งเออเข้าใจทำแล้วเพิ่นก็มีวิธีบอกว่า วิธีเก็บเนาะค่ะเนาะมันควันน่ะมันเป็นแบบเหลอเบิ่งแบบเหลอจังว่ามันเป็นสุกแล้วซินี่ค่ะ เพิ่นเป็นเกษตรอันมืออันเกษตรมือใหม่เพิ่นบอก แต่ว่าเพิ่นคักอะอธิบายดีดี อันปลูกผักก็สะโอนขยันคักเนาะค่ะเนาะอันเห็นแล้วสะโอนเนาะค่ะเอ้ยเข้าไปเบิ่งเพิ่นปลูกผักปลูกตัวนี้ก็ มีความสุขค่ะเข้าไปเบิ่งทักทายหมู่คู่แล้วก็เป็นนั่งเบิ่งบ้านเรื่องเราบ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะอย่างว่าแตงโมสีดำนี่ก็บ่เคยกินซ้ำเด้อค่ะเอ้ยก็ได้ค่ะแตงโมปกตินี่กินอยู่เนาะค่ะเนาะแตงโมน้ำผึ้งอันตัวนี้ที่ว่าเราเห็นมันอันแปลกๆเนี่ยค่ะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่แปลกเพราะว่าเรา มันเห็นมีเยอะว่างั้นเถอะไปแตงโมมันก็มีหลายอันหลายหลายชนิดเนาะค่ะเนาะลางลูกก็ใหญ่ ใหญ่ลางลูกก็พออันส่ำหัวอัน ส่ำหัวตะกร้อเนาะค่ะเนาะลางลูกก็ส่ำกำปั้นมือกันแล้วแต่พันธุ์หลายชนิดเนาะค่ะ อันใหญ่ใหญ่พันธุ์ใหญ่พันธุ์ยาวพันธุ์แบบทางกว้างเนาะค่ะเนาะลูกกลมๆก็เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ การปลูกพันธุ์ยังไปไวเนาะค่ะลางคนมันก็เอาอัน ที่ว่ามันเป็นหมากแล้วก็เอาเข้าไปให้มันเข้าตามรูปรูปร่างมันก็เป็นรูปนั้นรูปนี้แม่นบ่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าต้องขยันเลยวัฒนธรรมจริงๆก็ต้องขยัน ก็เข้าไปทักทายเบิ่งเพิ่นก็ได้ความรู้ดีเด้อค่ะ อันสำหรับเอยนี่ก็แค่เห็นสวนเพิ่นนี่เอยก็มีความสุขค่ะเบอร์เขียวๆอันลูกแตงโมออกลูกนี่ก็เห็นแล้วก็อุ๊ยเนาะค่ะเพื่อมันนำมาอันเป็นแตงโมนี่ก็ สามสี่ เดือนแม่นบ่เพื่อเพิ่นน่ะเก็บได้เนาะค่ะเนาะ เก็บได้ก็ไปขายก็ได้เงินว่างั้นเถอะปะ แล้วก็มีความสุขส่วนตัวอีกเนาะค่ะเนาะแถมได้อัน มีความสุขส่วนตัวที่เอยเอยคิดเด้อค่ะแล้วแถมได้ทำคลิปลงให้คนอันเบิ่งเพื่อนๆได้เห็นเนาะค่ะเนาะลางคนบ่เคยเห็นคือเอยตุ๊กตานี่บ่เคยเห็นแตงโมสีดำเนาะค่ะเนาะเอยก็สนใจเอยก็อ้อมันเป็นแบบนี้เนาะนะคะพันกันเล่าให้ฟังก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะก็มีความรู้เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วไปเบิ่งแต่อีกค่ะไปเบิ่งอัน ดอกกะหล่ำเพิ่นเอิ้นผัก ผักตะเหลอน้อ ผักกระแซงบ่ค่ะ อันฮู้ว่าเถอะ เอ้ย ถ้าเอ้ยจำผิดเอ้ยก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เข้าไปเบิ่งดอกกะหล่ำเนี่ยค่ะเพิ่นตัดดอกกะหล่ำ ตัดดอกกะหล่ำแล้วเพิ่นบ่ได้เอาอัน เพิ่นบ่ได้เอาอันต้นออกเด้อค่ะเพิ่นปล่อยต้นไว้ มันก็เลยเป็นผักกระแซงเนาะค่ะเนาะผักกระแซงเออ ผัก กระแซงเพิ่นเอิ้นผักกระแซงเนาะค่ะมันสิเป็นยอดออกมาอันเพิ่นก็ถ่ายดีเด้อค่ะ เขาเพิ่นก็ซูมกล้องเข้าไปได้ว่าอันเวลาอัน เอากะหล่ำดอกออกแล้วเนาะหัวเพิ่นออกเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็ปล่อยไว้มันก็มีแต่โคนต้นกับใบอัน ใบอัน สามสี่ ใบข้างล่างเนาะค่ะเนาะบัดนี้ดอกอันหน่อมันขึ้นใหม่นะคะ บ๊าดติโธ เขาเข้าใจทำเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็นึกว่าเพิ่นน่ะขนทิ้งหมดบ่เด้อค่ะเพิ่นก็เอาไว้ก็แถมได้ขายได้อีกต่างหาก ขายได้อีกก็คือมันสิขึ้นเป็นหน่อส่ำ ส่ำหัวอัน หัวแม่มือเนาะค่ะเนาะมันสิเป็นยาวๆเพิ่นก็เอาตัดล่ะค่ะเวลามันขึ้นแล้วมันก็ตัดอีกรอบ เอามาขายเนาะค่ะเนาะมันคล้ายๆ มันคล้ายๆผักอัน ผักคะน้าเนาะค่ะเนาะมันสิขึ้นเป็นหัวยาวอันเป็นอันเป็นก้านยาวๆขึ้นซั้นกันส่ำหัวแม่มือนี่ค่ะเอ้ยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะเอ้ยก็นึกว่าถ้าว่าเอ้ยเอ้ยไปซื้อนำตลาดเอ้ยตุ๊กตาก็สิบอกว่าเพิ่นเอามาจากผักคะน้าบ่แม่นค่ะ เอามาจากหัวกะหล่ำปีเพิ่นตัดไว้แล้ว หัวข้างล่างใบข้างล่างเพิ่นทิ่มไว้น่ะมันขึ้นมาอีก อันนี้ก็เป็นความอัน การใช้ได้สองรอบนะคะนะตัดดอกหัวกะหล่ำออกแถมยังมาใช้ได้ก็คือลูกลูกเพิ่นขึ้นเนาะค่ะลูกเพิ่นแซมขึ้นแต่ว่าแซมขึ้นคือเป็นแบบคล้ายๆผักคะน้าว่างั้นเถาะไป เอามาผัดก็ผัดเสิหมูกรอบเสิอัน ปลาปูกุ้งเนาะค่ะนะได้หมดทุกอย่าง มันนึ่งมาแต่ก็ได้หมดว่างั้นเถอะก็ก็เลยเอ้ยก็บ่เคยเห็นนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ค่ะก็เลยบอกการเกษตรนี่ก็เยอะแยะเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นทำมานานก็ เอามาอัน แจกแจกจ่ายความรู้เฮอเพ้อเฮออันได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะลางลางคนก็บ่รู้จักเด้อค่ะอย่าอย่าว่าน่ะรู้จักลางคนก็ว่าเดาคือเฮาว่าคิดว่าเอออันนี้มันเป็นของอันลูกของดอก อัน ผักคะน้าแต่มันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะมันเป็นลูกของดอกกะหล่ำเด้อค่ะเอ้ยก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะค่ะ ขึ้นกันมีอัน ได้ความรู้แปลกๆค่ะไปเข้าเบิ่งเพื่อนฝูงคักทักทายเพิ่นเนาะค่ะเนาะต่างเบิ่งอันพันเบิ่งโตโตเบิ่งพันว่างั้นเถอะปะ พันเบิ่งโตโตเบิ่งพันก็เฮือกำลังใจกันก็ได้ความรู้นำค่ะเอ้ยก็เข้าไปเบิ่งพันก็เลยอัน แฮ่งไสให้ฟังเนาะค่ะเนาะมันกันเยอะค่ะเยอะเยอะลางคนพันทำสวนเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นถ้าพันทำสวน เพิ่นก็เก่งไปอีกแบบนึงเนาะค่ะเนาะสวนดอกไม้เนาะค่ะการอัน เอาดอกไม้มาทำครีมเนาะค่ะ handmade แม่นบ่ค่ะ handmade มาทำครีมมันก็บอกวิธีทำเรียบร้อยเด้อค่ะ ถ้าว่าเราสนใจก็ทำได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าต้นไม้ขึ้นนำสวนถ้ามันเป็นช่วงหน้าเดี๋ยวที่ดอกไม้บานหลายๆ ก็สามารถที่จะทำใช้ได้แม่นบ่เอ้ยก็ไปเบิ่งพันค่ะเอ้ยก็เออ เบิ่งหลายคลิปก็หลายความรู้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันหลายคลิปที่ว่าเพิ่นเป็นงานหัตถกรรมการอันทำ handmade แล้วเพิ่นทำดีเราก็เข้าไปอัน เข้าไปทักทายไปเบิ่งเพิ่นก็ เป็นความรู้ค่ะ เป็นความรู้อันเพิ่มเติมเพิ่มเติมอันสำหรับอันวิถีชีวิตว่างั้นน่ะว่าถ้าเห็นปั๊บก็เออ ถ้าสมมุติอยากทำนี่เราก็ทำได้แม่นแนะ แต่ว่าเราก็อีกอย่างอัน ถ้าเราบ่ไปเบิ่งเราก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะพูดตรงๆเนาะเอ้ยเอ้ยก็เข้าไปเบิ่งดีอยู่ค่ะแล้วเด้อเอ้ยสนใจเอ้ยก็ไปติดตามเพิ่นเนาะค่ะเนาะวิธีการนำเสนอ อย่างเพื่อนบางคนมันก็ทำน้ำชาทำเตือนนี่ค่ะ เพิ่นก็ทำดีนะคะเคล็ดลับเพิ่นดีเพิ่นก็ ลางเทื่อมันก็เออเอามาใช้เนาะวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะลางเทื่อบางบางผักนี่เราก็เรากินอยู่แต่เราบ่เคยคิดว่า เอามาเฮ็ดเป็นน้ำชาดื่มนี่ก็ แถมมีอัน บำรุงร่างกายนำว่างั้นเถอะไปก็ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะไอเดียดีค่ะลางลางคลิปก็ไอเดียดีดีเนาะค่ะเนาะลางคลิปก็เบิ่งแล้วก็เพลิดเพลิน แบบคลิปไอ้ Tutaphafan นี่มันพามาได้กินกาแฟเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาเว้ากระจุกกระจิกคุยกันสิเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอ้ยแฮ่งไซเฮอฟัง แล้วก็พาทำงานบ้านค่ะ อันพาขี้น้องชมพู่เนาะค่ะเนาะไปส่งหนังสือพิมพ์ งานที่เอ้ยทำประจำค่ะส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าดอกค่ะ ก็แล้วก็อัดคลิปพากินกาแฟนี่ก็เป็นความสุขใจอันประจำวันของเอยเด้อค่ะ <laughs> ความสุขใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะประจำวันของโมเมนต์ณโมเมนต์นั้นมันบ่ค่ะเราก็ต้องหาแล้วก็ต้องทำเอง ถ้าบ่ทำเองก็บ่มีผู้ทำเฮอค่ะ อันนี้แฮ่งไซเฮอฟัง แล้วก็สุขใจที่เขาได้ไปทักทายเพื่อนฝูงเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นทำคลิปแล้วเราอันบ่รู้จักนี่ก็ได้ได้รู้จักได้เพิ่มเติมข้อมูลว่า เออ แตงโมสีดำนี่มันก็มีคือกันเนาะค่ะเนาะเอ้ยเพิ่นคิดว่ามันมีแต่แตงโมสีสีน้ำผึ้งแม่นบ่แตงโมสีน้ำผึ้งแตงโมสีแดงสีตื่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันแตงโมสีดำแต่ก็นึกว่ามันน่ะเนื้อมันน่ะดำแต่ว่าเนื้อมันไม่ดำเนาะค่ะเด้อเพิ่นก็บอกตรงๆว่าเนื้อมันบ่ได้ดำเด้อครับ เนื้อมันเป็นสีแดงเด้อหวานๆเพิ่นสิบอกเด้อค่ะ ก็ได้รู้ว่าเออ แตงโมสีดำนี่เนื้อบ่ดำเนื้อแดงเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ แล้วก็ผักอัน ที่เอ่ยเว้าเมื่อกี้เอ้ยก็ลืมชื่อเพิ่นก็บอกชื่อจำบ่ได้แล้ว ก็บ่แม่นมามาแต่คะน้าเนาะค่ะเนาะผักขะแหนง เออค่ะผักขะแหนงนี่บ่แม่นของบ่แม่นดอกบ่แม่นอัน บ่แม่นคะน้าเนี่ยค่ะ ผักขะแหนงนี่ลางคนมันก็คิดว่าเป็นอันยอดอันคะน้าที่เพิ่นตัดแล้วบ่แม่นค่ะ เอ้ยเข้าไปเบิ่งเมื่อวานนี่ เรื่องของเรื่องนี่ เข้าไปเบิ่งเมื่อวานนี้พอดีพอดีค่ะเพิ่นก็นำเสนอหลายคลิปเอ้ยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ ผักขะแหนงเนาะค่ะเนาะผักขะแหนงนี่มาจากต้นกะหล่ำเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ก็เล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเด้อถ้าไปเบิ่งแล้วก็ได้ความรู้ดีค่ะเอ้ยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อค่ะ อันต้นกะหล่ำพันตัดออกแล้วที่มันสิเป็นขึ้นขึ้นเป็นจีๆแล้วค่ะทางต้นเป็นสิบกว่าสิบแปดฮอดสิบฮอดยี่สิบเอ้ยว่ามันขึ้นจีแล้วมันสิขึ้นเป็นอันคล้ายๆผักคะน้าเนี่ยค่ะมันสิขึ้นเป็นอันส่ำหัวแม่มือยาวๆเนาะเพิ่นก็ตัดไปขายอีกต่างหากค่ะอันนี้ก็ได้อีกความรู้หนึ่งอะเอ้ยนำมาเอ็ดงานเอ้ยค่ะบัดนี้ก็มัวแต่ฝอยกันเนาะค่ะเนาะถ้าว่าอันเพื่อนๆเข้ามาทักเอ้ยแล้วก็ได้ฟังว่าเออเอ้ยตุ๊กตาเราเอ็ดแต่ได้เราพามาอันเอ็ดงานบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลยพามากินกาแฟก่อนทำก็มาค่ะม่วนๆนำเอ้ยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ถ้าว่าอันเอ้ยไซเตอฟังก็ถ้าว่าไปเบิ่งเราเห็นว่าเออเอ้ยเว้าผิดเราเราเข้าใจผิดก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีการเว้ากันเด้อค่ะเด้อเบิ่งแบบสบายๆค่ะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาทักกันค่ะขอบคุณหลายๆแล้วก็เฮอทุกบ้านมีแต่ความสุขเนาะจ้ะเนาะอยู่นำกันนานๆเป็นเพื่อนกันนานๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอันยาวๆเนาะค่ะเนาะทักทายกันบ่มื้อนี้ก็มื้อหน้าเนาะค่ะเนาะบ่มื้อเพราะมันเป็นโลกอันสังคมเมเดียค่ะบ่บ่เอามือนิ้วจี้จิ้มเฮอมื้อนี้ก็ไปจิ้มเฮอมื้อหน้าเนาะค่ะจุ๊บใส่ซิเนี่ยค่ะมันสิเป็นจิ้มเฮอมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เฮาจิ้มเฮอผู้นี้เนาะค่ะเนาะมื้อต่อไปก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็คันเฮาลืมเฮาก็บ่ได้จิ้มแม่นบ่มื้อต่อมาก็ถ้าว่าไปเบิ่งอีกเห็นมันเด้งขึ้นเนาะค่ะเนาะยังบ่ได้จิ้มมันก็ไปกดจิ้มเฮอก็เป็นเพื่อนกันแม่นบ่ก็มีแค่นี้ค่ะสังคมมันโลกอันสังคมอันโลกไปไวเด้อค่ะสังคมปัจจุบันนี้ไปเร็วเนาะค่ะเด้อเว้าแต่เลยก็ระวังเด้อจ้าเจ้าน้อยย้านมันคืนมาหาตัวผู้เจ้าเลยยากค่ะแก้ยากเนาะค่ะเนาะเพราะมันสังคมไปไวถ้าว่าเราทำปกติที่ว่าคลิปที่เราทำปกติเราบ่ได้ไปเตลอเพ้อก็เราก็อยู่ได้นานค่ะเอ้ยว่าแล้วก็เป็นหมู่กันนานๆเนาะค่ะเนาะอ่ะวันนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆอีกครั้งแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีค่ะ